โอ้โห มันจะมีเห็ดอะไรให้เก็บแล้วนี่ พ่อกับพี่มิกแยกไปทางนู้น สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พวกเราสามคนเข้าป่า กะว่าจะมาเดินเล่น มีกุ๊กไก่มีพี่มิกแล้วก็พ่อของพี่มิกนะคะ มาเดินเล่นกันแต่ว่าสองหนุ่มนั้นนะมามุ่งมั่นหาเห็ดมากเลยนะ ก็คือกะว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ก็มาเดินเล่นออกกำลังกายแบบนี้เนาะ กุ๊กไก่ก็อยากได้เห็ดเหมือนกัน เห็ดอะไรอร่อยอร่อยวันนี้เก็บหมดนะ ถ้าได้เห็ดผึ้งสักดอกนี่โอ้โห หวานเจี๊ยบ <laughs> มหัศจรรย์ พี่มิกเรียกมาจากข้างบนบอกมีเห็ดผึ้ง บ้าน่ะ ไปดูกัน <laughs> ตายแล้ว มันยังมีเหรอ มีแล้วมันจะกินได้เหรอ มันเน่าปะ มันแห้งแล้วปะ ไปดูกัน จริงเหรอ กินได้ปะเนี่ย กินได้เหรอ โอ้ กินได้ไหมเนี่ย เน่าปะ โอ้สวยด้วยอ่ะ บ้าไปแล้ว โอ้ฤดูนี้นะ พ่อก็เดินมาดูตื่นเต้นกันใหญ่ ตื่นเต้นกันจริงๆนะ เพราะว่าเห็ดมันแทบจะไม่มีแม้กระทั่งเห็ดพิษนะ มันแห้งหนาวกันหมดนี่ แก่ๆแห้งๆพวกนี้เห็ดพิษ แล้วก็เจอซากเห็ดหนังไก่แบบว่า ไม่กี่ดอกเองนะ ตรงหย่อมนี้นะคะเนี่ยหย่อมตรงเนี้ย เดี๋ยวเราจะเดินไปอีกหย่อมหนึ่งข้างหน้า เผื่อจะมีอะไรบ้าง กะมาเดินเล่นๆเดินที่มีเห็ดไหมมีก็เก็บ ไม่มีก็มาเดินเล่นออกกำลังกายเนาะ เจอซะงั้นน่ะ ซากเห็ดหน้าแหล่ หมวกด้วนๆ เดินมาเจอเห็ดหนังไก่ยักษ์ทุกคน ตรงนี้ก็ดอกใหญ่ มันแก่ไหม กินได้หรือเปล่า เดี๋ยวดูสิ โอ้ ยังไม่แก่ โอ้สวยมากเลย <laughs> นี่ดอกเล็กมาเอามาด้วยอ๋อ โอ้โหแตกเลยกรอบเลย โอ้โห ทุกคนดู สวยมาก ตรงนี้ก็ใหญ่อะทุกคนดู ใบไม้มันกลบอยู่นะคะ อุ้ย รอยหักเองนะนี่ โอ้ หมวกหักเลย มันอยู่ข้างล่างช่างมัน เห็ดแตดำก็ยังมีอยู่เลยนะทุกคน โอ้ทนหนาวกันดีจังเลย ดอกเล็กๆอยู่เลยนะเนี่ยก็ไม่ใหญ่ ดูหนาวแล้วมันก็เกิดแบบ คดๆงอๆ เห็ดหนังไก่ยักษ์นะคะนี่ นิ่มอันนี้นิ่มละ นิ่มคือเน่าละ เห็ดหนังไก่ดอกงามอีกแล้ว มันก็เริ่มแก่แล้วเนาะเนี่ย นี่ อยู่ข้างล่าง โอ้โห พอ อันไหนที่มันติดดินมากคือมันสกปรกนะคะ เพราะเห็ดหนังไก่เนี่ยมันชอบแบบอมดินอมกิ่งไม้ในเนื้อมันอย่างเงี้ย ในท่อสปอร์มันนะ แก่แล้วอะ ที่ได้มันนี่แก่ๆทั้งนั้นเลยนะ แต่ว่าอร่อยนะคะ กินได้นะ ไม่ว่าจะอ่อนจะแก่ รสชาติเดียวกันหมดนะคะ พี่มิกบอกเจออีกหนึ่งดอกแล้ว โอ้โห เก่งจังเนาะ
Mi sembra un bianco. Strano. Anche lì lì.
เฮ้ย
Ah, questo è un bianco.
โอ้โหดอกนี้สวยมาก สวยมากเลย สวยจัง
Strano.
ส่วนนี่ของกุ๊กไก่ ไม่มีเห็ดผึ้งเลย ก็ไม่ได้หวังเนาะ บอกแล้วว่าวันนี้กะจะมาเดินเล่น เจอหรือไม่เจอก็ไม่เป็นไร แต่เจอเห็ดก็ดีใจเนาะ เห็ดอะไรก็ดีใจทั้งนั้น เดี๋ยวจะไปแวะบ้านพ่อนะคะ เราจะกลับกันแล้ว เดี๋ยวไปแวะบ้านพ่อก่อน <laughs> มาถึงแล้วนะคะ บ้านพ่อ
Oh, vieni te!
No.
C'è più nulla.
อวดอวดเลย
Ha avuto culo.
No.
Io sempre culo.
No.
พ่อเก็บเห็ดอันนี้มาเต็มเลย พ่อเก็บมาให้ โอ้พ่อไปเจอดอกสวยใหญ่มากเลย
Hai visto, non c'è più nulla? Questi sono gli ultimi davvero.
นี่เก็บมาให้พ่อนะคะ พ่อเก็บมาพี่มิกกุ๊กไก่เก็บมารวมกัน
Guarda qui, prendi.
Grazie.
Oh, ma ha girato.
แม่ไปเอาถ้วยมาให้
Quanto ha girato?
Tanto.
ได้ฟรีนะเนี่ย
Sì.
เอามาตั้งหลายใบแล้ว จากซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่แลกแต้ม แล้วก็เขามีอะไรสแตมป์
Ho detto via, fammeli, ma il terzo non me l'ha fatto.
โหตื่นเต้นกันใหญ่เลยกับเห็ด
Ma va bene, sono contento. Oh, sono contento.
นี่ให้พ่อกับแม่นะคะ เห็ดผึ้งนี่ พวกเราไม่เอากลับไปเลยนะ
Io c'ho sempre mezzo panino in tasca.
เฮ้ยทุเรศสวยมาก
Viva! A funghi! Al vino, al vino buono.
ดอกนี้สวยจริง ๆ นะ เพราะว่ามันแข็งอะหมวกมันแข็งมาก เรารู้เลยแบบไม่มีหนอนแน่นอนนะคะนี่ มีรอยทากแทะหน่อย ตรงนี้สวยมาก กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก่อนที่จะอวดเห็ดขออวดจีโน่หน่อย หลายคนคิดถึงไหม ลูกชาย ลูกชายของแม่ ไปลงไป ขออวดเห็ดอ้อ ก่อนจะอวดเห็ดอวดหมวกอีก อวดแมวแล้วก็อวดหมวก อย่าว่าบ้านะ ใส่หมวกในบ้าน กลับมาจากป่าหนาวหัวมากเลย หนาวจริงๆนะ เดินในป่า เดี๋ยวถอดแจ็คเก็ต เดี๋ยวใส่แจ็คเก็ต เพราะว่าแจ็คเก็ตมันก็หนาเนาะ แล้วเดินไปสักพักมันก็ร้อนอย่างเงี้ย พอกลับมาบ้านนะหนาวหัวเลยอะหมวกใบนี้กุ๊กไก่จะใส่ตอนที่อยู่ในบ้านแบบเสื้อที่มันไม่มีหมวกฮูดนะเนาะ หน้าหนาวมันช่วยให้หัวอบอุ่นนะคะ แล้วก็ทำให้ไม่เป็นหวัดด้วย ใบนี้แฟนคลับถักให้มานะ ให้มาทั้งหมด4ใบนะคะ เอาไปญี่ปุ่น1ใบ ให้แม่1ใบ ของกุ๊กไก่ใบหนึ่งของพี่มิกใบหนึ่ง นี่สีโปรดเลยสีนี้นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะน้องแนท เอาไว้ใส่อยู่บ้านนะเนี่ย น้องอ่ะถักให้ใส่เข้าป่านะ แต่ว่าใส่เข้าป่าไม่ได้นะคะ ไม่งั้นมันพังหมดแน่ๆ กิ่งไม้มันจะเกี่ยวขาดนะ มาอวดเห็ดกัน ไม่น่าเชื่อหนาวแล้วยังจะมีเห็ดหลงเหลืออยู่ เห็ดแตดำทุกคน มันเยอะจริง เยอะจริงๆนะนี่ ไม่น่าเชื่อว่าพ่อไปเจอแหล่งนั้น ซึ่งกุ๊กไก่ไม่เคยเดินไปดูเลย แล้วที่พ่อได้มานะ ดอกใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะ พ่อเก็บมาให้กุ๊กไก่โดยเฉพาะนะคะนี่ สวยมาก หอม หนาวแล้วก็ยังหอมอยู่นะ ยิ่งแห้งยิ่งหอมนะคะ แล้วก็เห็ดหนังไก่ก็ได้มาเยอะเหมือนกันนะ นี่นะคะ แล้วได้มาดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย มันก็เริ่มแก่แล้วนะ ดอกมันเลยเริ่มใหญ่ ดอกเล็กๆก็มีนะ แบบเนี้ยเนี่ยมีเยอะเลย แต่ว่ากุ๊กไก่ก็ไม่เก็บมา เลือกเก็บดอกใหญ่ๆนะคะ เก็บมาแค่พอกินนะ เพราะว่า ส่วนใหญ่ในช่องฟรีซของเราจะเป็นเห็ดผึ้งหวานแล้วก็เห็ดไข่เนาะ เห็ดพวกนี้แล้วก็เก็บมาแค่พอกินกรุบกริบ หอมใช่ไหมที่รัก
ใช่
หอมเนาะ
Il tartufo dei poveri.
ใช่ พี่มิกบอกที่อิตาลีนะคะ เขาตั้งฉายาให้ว่าเห็ดทรัฟเฟิลคนจนนะ เพราะว่ามันหอมน้องๆเห็ดทรัฟเฟิลเลยนะ แต่คนแถวนี้ไม่ค่อยเก็บกันนะ น้อยคนมากที่จะเก็บ มีคนเก็บนะ แต่เก็บไม่มาก ทั้งๆที่ราคามันค่อนข้างแพงนะ แพงแบบน้องๆเห็ดผึ้งเลยนะ คนก็ยังไม่ค่อยเก็บ ไม่เป็นไร ยิ่งดี จะได้ไม่ต้องแย่งกัน <laughs> เอาล่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้มีความสุขมากเลย ไปเดินเล่นกันในป่า แล้วก็ได้เห็ดกลับมาด้วยเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
นี่นะคะ เห็ดแตรดำอบแห้งรุ่นสุดท้าย ได้มา2ถาด ตอนที่มันสดๆดูเหมือนมันเยอะเนาะ แต่พอมันแห้งแล้วมันก็หดนะคะ เป็นเรื่องปกติเนาะ เพราะฉะนั้นเห็ดแห้งทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าเห็ดอะเนื้อแห้งอะไรก็แล้วแต่ราคามันก็จะแพงกว่าสดเสมอเนาะเพราะว่าน้ำหนักมันหายไปเยอะเดี๋ยวกุ๊กไก่จะใส่ถุงนะคะ นี่ ถุงเบิ่มเลยนะปีนี้นะคะ หอมมากเปิดถุงมานี่ หอมแบบ หอมบรรยายไม่ถูกอะหอมจริงๆ
Oddio buono, profumazzi.
หอมมาก
Lo chiamano il tartufo dei poveri.
หอมมากจริงๆสมกับสายไอโชสมโอ้ลิ้นพันกันแล้วสมกับฉายาของมัน
Mm. Non sono tanti, eh.
เห็ดทรัฟเฟิลคนจนหอมมากหอมเวอร์อะ